มาดูกันนะครับ ดูและชมฟรีนะครับเก้าอี้ที่นั่งด้านหน้าของเรามีบริการทุกท่านนะครับ หาจับจองที่นั่งได้เลยนะครับ นี้ก็มาพบและชมครับกับการแสดงละครลิงนะครับประกิตโชว์ครับที่ บนเวทีการแสดงแห่งนี้นะครับ รอบนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของเรานะครับ ก็จะเสนอผลงานการแสดงให้ทุกท่านได้ดูชมกันนะครับ เก้าอี้ที่นั่งนะครับก็ยังพอมีว่างกันอยู่นะครับ สามารถมานั่งนะครับ มาชมกันได้ครับกับการแสดงพิเศษดีๆครับในกิจกรรมวันนี้นะครับ ทางด้านละครลิงประกิตโชว์นำตัวละครแล้วเสนอผลงานการแสดงให้ชมกันเลยครับ ครับมีความสุขกันมากๆนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ คนดูก็ตบมือให้เห็นไหมเห็นนะเห็นนะเออโอ้โหสวยๆหน่อยสวัสดีครับโอ้โห นี่สวยอะเหรอ นะอันนี้คือสวยแล้วใช่ไหมนี่สวยๆทำยังไงดูนี่อ่ะสวัสดีค่ะ นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าสวยเห็นไหม อ่า สลักบุรีนะครับนี่สวัสดีสวยๆอยู่นี่ลุกขึ้นยืนโชว์ตัวสักหน่อยสิคะอ่าให้ดูท่านผู้ชมได้เห็นหน่อยนี่ มารยาทดีสวยด้วยนะครับแหมว่านอนสอนง่ายนะครับชื่อของเขาคือคุณกาญจนานะครับเป็นนางเอกประจำทีมงานของเรานะครับวันนี้มาสวมบทบาทให้เขาเป็นนักร้องสาวในคาเฟ่นี่แน่ อดีตของเขานะครับเป็นแดนเซอร์นะครับเต้นเก่งโอ้เต้นนี่เท้าไฟเลยนะครับปัจจุบันนี้สงสัยว่าจะหมดไฟนะฮะ อาจจะเต้นไม่ออกแล้วก็ได้แต่ยังไงก็ขอลองดูสักหน่อยก็แล้วกันอ่ะสักนิดนึงสามสี่อ่ะเต้นหนึ่ง ติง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 เดี๋ยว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 ครับโอ้ตบมือไม่ดังเลยจังหวะไม่มันเลยโอ้ขอจังหวะหน่อยเอ้ย ขอจังหวะหน่อยขอจังหวะหน่อยโอ้ยก็ไม่เอารางวัลแต่ลูกไป ขอบคุณครับ หยิบไม้พ่อขอบคุณครับอ่านั่งเรียบร้อย อ่าแค่นี้พอนะครับ อดีตเป็นแดนเซอร์เป็นหางเครื่องเต้นเก่งมากเลย เด็กๆเนี่ยทำตามอย่างเลยเห็นไหมเนี่ย อ่า โอเคสวยฮะตามใจตามใจเธอนะคุณกาญจนาเป็นนักร้องสาวในคาเฟ่ พอคุณนั่งยกเท้าสูงแบบเนี้ยเด็กเนี่ยนั่งตามอย่างเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เด็กนั่งยกเท้าตามเลยเนี่ยเอาเท้าลงเลยครับเอาเอาเท้าลงเลยครับ ไม่เอาเท้าคุณนะลงขออภัยครับเท้าเดี๋ยวฮะเอาลงไปข้างล่างครับอ่ะ ไปไปไปบอกเป็นเด็กหน่อยไม่พอใจ ก็เด็กจริงๆอ่ะนะ นะอย่างนั้นเด็กจะไม่เอาเอาตามอย่างไม่ดีนะนั่งยกเท้าไม่ได้เลย เอาอย่างนี้ขยับถอยหลังเล็งดาบเข้าเป้าแล้วก็นับเลยหนึ่งสองสามแล้วขว้างอ่าเขารับได้ก็ตบมือให้เขาเป็นกำลังใจนะครับถ้าเกิดนับหนึ่งสองสามขว้างเขารับไม่ได้อันนี้ไม่ต้องตบมือเดี๋ยวลองฟังเสียงดังป๊อกนะครับโอเคนะฮะนี่คุณนั่งยกเท้าขึ้นบ่อยไอ้ที่ยกเท้าขึ้นบ่อยนี่ไม่ใช่มารยาทไม่ดีนะแต่ว่าพื้นตรงนี้มันเป็นอะไรนะ มันเป็นทรายกรวดไงก็เลยแบบคันคันคันเอาเท้าลงนั่งให้ดีแต่นะนิดเดียวอดทนหน่อยลูกเฮ้ย อ่ะรับดาบรับ ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูก เองดูด้วยเองดูด้วยพ่อไม่ได้ยื่นให้พ่อจะโยนให้ เข้าใจไหมไม่ไม่ได้เอามายื่นให้ถ้ายื่นให้นี่คือไม่พอใจอย่างเงี้ยอ่ะดาบอ่ะอ่ะเห็นไหมฮะถ้ายื่นให้อย่างเงี้ยไม่เอาไงไม่ได้ยื่นลูกเดี๋ยวโยนให้รับเลยอ่าเพื่อศักดิ์ศรีของเรานับหนึ่งสองสามรับดาบอ๊บอ่า อ่าอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้เขาโอเคไอ้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองสามรับดาบอ๊บเอาโอเคได้แล้วอ่ะลองทดสอบอยากจะรู้ว่าเรียนวิชาเพลงดาบมาจริงหรือไม่ลองฟันเลยครับฟันขวารับดาบเอาเออ ฟันขวาก็ยกมือขวาขึ้นมาดิครับอย่ามันลงหัวเรานะ ขวา ขวา ซ้าย อ่า เก่งไหมครับ โอ้โหไวจริงๆเลยไวเหมือนลิงเลยแหม อ่ะเปลี่ยนดาบ ไปโจ หนึ่งสองสามรับดาบปึ๊บเออ ดูให้ดีหนึ่งสองสามรับดาบปึ๊บอ่า หนึ่งสองสามรับดาบปึ๊บโอเค หูไวตาไวสมาธิอย่าลอกแรกอย่าให้พลาดเพราะถ้าเกิดว่าพลาดคราวนี้บอกไปเลยฟันมาโป๊ะอึ๊บ คอขาดฟาดลงมาได้ปุ๊บอ๊บหัวผ่าสองซี่แทงครับ เฮ้ยอย่าผิดจังหวะนะเว้ยเล็งดีๆนะห้ามผิดจังหวะนะผิดจังหวะลงหัวโป๊ะเลยนะฟันโอ้ โอ้ โอ้ ขวาเตะโอ้ขวาเตะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา อ่า หาวทีนึงโอ้ ซ้ายซ้าย รับไมค์ร้องเพลงเพราะๆให้ท่านผู้ชมได้รับฟัง ขอบคุณครับ หากท่านชื่นชอบในเสียงร้องนะครับสามารถหยิบยื่นรางวัลน้ำใจนะครับหน้าเวทีได้เลยนะครับขอบคุณครับ เชิญเชิญ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มาแล้วอัดอั้นอยู่ข้างเวทีอยู่นานแล้วบอกฉันอยากร้องเพลงด้วยฉันอยากร้องเพลงด้วย หนึ่งเพลงบรรเลงเพราะๆอ่ะ จบ warm up อบอุ่นร่างกายก่อนเขาจะทำการตีลังกาสามร้อยรอบนะครับ ยกเอาสามรอบรวบรวมกำลังภายในอ่ะน้องเด็กเตรียมพร้อมตีลังกาสามรอบเด็กโชว์ลังกาหน้าสามรอบหนึ่งสองสามพร้อมแล้วชมเออ เก่งไหมเก่งไหม บ่วงหนึ่งสองสามเอาฮึบแหม ฮึบแหมเก่งครับเก่งฮึบแหม นี่ นี่แน่อย่าทำไปเรื่อยลิงกระโดดลอดบ่วงมีดน้องเด็กเตรียมพร้อมตั้งท่าดี คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วรวบรวมสติอย่าให้พลาดเพราะอันนี้อันตรายแน่นอนนะสุดบ่วงมีด แน่ โอ้โห ขอโทษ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 โอเคครับรู้เรื่องรู้เรื่อง โอเคครับ เรา เรา ขนลุกเลยใช่ไหมคะบอกโอ้โหเล่นจู่โจมไม่ทันตั้งตัว โอ้โหจับแมลงกินโอเคนะคะ อ่ะได้จ้า ถ้าเป็นเดี๋ยวกากับหลังให้ชมสักสามรอบเปิดโชว์ลังกาหลังสามรอบหนึ่งสองสามเปิดโชว์ ยังไงลังกาหลังครับลังกาหลังรวบรวมพลังภายในก่อน อ่ะเตรียมพร้อมตั้งหลักเลยดิ หนึ่งสองสามเปิดโชว์ลังกาหลัง เออ ก่อนที่จะทำการตีลังกาหลังรอบที่สามไป ก่อนที่จะทำการตีลังกาหลังรอบที่สามเปิดจำให้ดีนะลูกอย่าตีลังกาแล้วม้วนเลยลงไปนะ ก็คอหักตายแอบเข้าใจนะอ่ะรอบที่สามมาเรียงเรียงไปดิเปิดโชว์ หนึ่งสองสามเปิดโชว์ลังกาหลังเอ้าเอ้า เฮ้ย อ้าวไปสนใจดูกองซะแล้ว อ้าวไปคุยกับเงาตัวเองในกระจกซะแล้ว โอ้เขาไม่รู้ว่าเป็นลิงปะโถเอ้ยเปิดโชว์ลังกาหลังรอบที่สามไปแล้วเอ้า โอเค สิบครั้งนับหนึ่งนับสอง เร็วๆทหารเปิดนับสามสี่ห้าช้าๆนับไปทันหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค โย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  โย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  อ่ะชับชับชึบชับชึบชับชึบชับ ชึบชับชึบชับชึบชับไปชมก่อน กราบขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับก็ผ่านไปครับสำหรับการแสดงของเรานะครับ สำหรับในรอบนี้ครับผมนะเชิญตั้งเลยลูก ใครอยากจะ ให้รางวัลน้องนะใส่หาบใส่ในตะกร้าได้นะ ใครอยากจะมาจับมือ ใครจะขอถ่ายรูปคู่กับนักแสดงนะครับเชิญด้านหน้าเวทีได้เลยนะขอบคุณครับ นะครับเราไป ชมกันได้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับละครลิงครับที่เวทีกลางนะครับส่วนสำหรับทางด้าน ได้นะคะ